เอาพูด เอา เอา เมื่อตกแขได้ลูกตกแขได้นั่น ยังไงทวนมาพี่เด้ จะตกแค่ยับเข้าไป เอา เอา สวัสดีค่ะ สวัสดีเนาะค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับอิหล่าบ้านนาเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะ แค่ไอ้หลานค่ะหลานเพิ่นมาเล่นนำก็เลยว่าจะ พาไปทักทายกันเนาะค่ะ ว่าเป็นผู้ใดไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้า
ต้มขิงบ่แซ่บมันก็เป็นยาได้ล่ะ
นั่นล่ะ โอ้ย สวัสดีจ้า อีโนสวัสดีนะลูก
สวัสดีจ้า
<laughs> สวัสดีจ้าเอาคือมาสุดนี่นะลูก
แม่ผมเปลี่ยนชุดให้
เออบ่แม่นอีหลาออกมาโลดบ่เนาะบ่บอกไผได้นี่ พูดพวกนี้นะคะมาค่าสุดนอน
โอ้ย
เป็นหอดไผคือเดี๋ยวมาหอดพี่
เป็นหน่อยไอ้เมื่อ
<laughs> คือหอดไอ้เมอ เดี๋ยวเบิ่งน้องเมอค่ะ สวัสดีครับ กินหยังลูก
น้ำขิง
น้ำขิง โอ้โหเบิ่งน้องเมอกินน้ำขิงค่ะคุณนะ ต้มน้ำขิงเนาะค่ะ เพิ่นฮู้จักแท้ๆเด้พี่น้องคันว่าไอ้น้ำขิงนี่เพิ่นว่าแก้หยังลูก
การฆ่าคอ
เอ้ากินน้ำขิงแก้หยังแม่ว่า
แก้โรคโควิด
แต่โควิด
ก้างคาคอ ออกแล้วบ่ลูก ยังบ่ออก
ยังอยู่ในคอ
พู้น แม่ใหญ่อันนี้
กินมาเลย
แม่ใหญ่อันนี้มาเล่นนำหม
ออกไปู
ไปขีดบอกข้าวอยู่หั่นนะ
แม่ใหญ่กี้มาเล่นนำหมู่ไปเล่นเด้อลูก ให้ไปเล่น
ไอ้มือว่า
กินข้าวแล้วบ่
แล้ว
ฮะกินกับหยัง
แล้วจดไข่
ทอดไข่
ต้มไข่
ต้มไข่
ไก่
โอ้ยต้มฮอดไก่บัดนี้ ต้มไก่ทอด <laughs> ต้มไก่ ต้มไข่ทอดไข่ กินกับอีหยังกันเนี่ยเนาะบัดนี้
หลายอย่างอยู่
โอ้หลายอย่าง
หลายอย่าง
อีแม่ได้อันแมงกีซ้อนบ่มื้อนี้
ไหนแต่ว่าลืมมาขายให้
หลายบ่ โว้ยสิเอามาขายให้อยู่เอามาให้กินเนี่ยแม่ล่ะเนาะ
ลืมมาขายให้แต่หลานเก่าไง
<laughs> เอ้
เบิดแล้ว
ยเพิ่นเป็นแม่ค้าเด้พี่น้องนี่ไปหาเลาะไอ้บ่ว่าจะเป็นไข่เนาะค่ะไข่เป็ดบ่ว่าจะเป็นแมงกีซ้อนพี่น้อง
ลืมมาขายให้
ไปหาขายเป็นค่ะ
เป็นหมูเลย
อีหล่าไปขายกับผู้ใดลูก
แม่ตอม
โอ้ไปขายกับแม่ต้อมผู้ใดเป็นผู้ขับรถบัดนี้ ล่ะ
หลาเป็นผู้ขับรถ
<laughs> เก่งเก่งคักพี่น้องเก่งคักผู้น้อยๆนี่เอ้ยใจใหญ่คักเด้นี่
ขับเป็นเบิดสุรถ
ถ้าเป็นเบิดซุรถ
ครับแห้งหัน
ว่าอะไรครับแบบนั้น
อันนี้ค่ะพุ่น เพิ่นมาเอาเองเพิ่นค่ะพุ่นเพิ่นปั่นจักรยานมาเนาะค่ะถีบจักรยานมา
แล้วมีหมาหน่อยอ่ะ
ใส่มาหน่อย ฮะ
เนี่ย
ใส่มาหน่อย
ดูเนี่ย
เฮียน
แล้วมีหมาหน่อย
หน่อยหมาลูกอีหยังก่อหำก็นั่ง
ลูกอันพ่อแม่
โอ้หมาตัวน้อยๆหมากระเป๋านั่นบ่
อืม
โอ้
ยืนในเอาติ๊กต็อกกัน ตัวแบบหน่อยผมก็ขี้บ่ได้
อืม
แล้วยังคือเอาไปฝัง
ค่ะอันนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะพี่น้องแค่มาทักทายกันกับน้องกี้เนาะค่ะว่าเบิ่งความเจ้าเล่ห์ของเพิ่นพู้นน่ะ <laughs> เบิ่งความขี้ดื้อเนาะค่ะพี่น้องเด็กน้อยส่ำนี้ตั้งดื้อเนาะค่ะ คันเพิ่นคิดฮอดเพิ่นมาไวๆโลดเดะแม่เพิ่นได้นำหาเอาว่าซั้นยามมื้อแลง เมื่อวานนี้ก็มาเนาะค่ะแม่เพิ่นได้มานำเอาตอนค่ำๆ
ท่านมาเพิ่นมาสิจากเนี่ย
คันได้มาแล้วบ่เมืออีหลีพี่น้องบ่อยากเมือเพิ่นได้รอเอาว่าซั้นเมื่อวานนี้เนาะค่ะ เพิ่นไอ้เมอ ไอ้เมอกางคาคอเพิ่นค่ะพี่น้องเพิ่น เอาคุณหมอคุณหมอ <laughs> เอ้ย
ปั๊มหัวใจ
คุณหมอกี้เอาออกให้อ้ายแหน่ลูกคุณหมอกี้เอาออกให้อ้ายแหน่ เอาออกจั่งใด
ห้ามออก
ฮะ
ห้ามออกมันจะลง
เพิ่นกินข้าวกับปิ้งปลาเนาะค่ะบัดนี้อั่นก้างปลามัน ก็สิเป็นก้างชิ้นน้อยๆนั่นล่ะค่ะ เพิ่นคาคอเพิ่นเอาคุณหมอกี้ปฐมพยาบาล
ห้ามออก
อืม
<laughs> ลื่นกันปีหนึ่งเด้อค่ะนี่
อ่า
อ้ายเมอนี่ลื่นน้องกี้ปีหนึ่งจ้ะ ปีหน้าน้องกี้ก็ขึ้นป.1บ่แม่นบ่
แม่น
เออนะลื่นกันปีหนึ่งเพราะว่าอ้ายเมอนี่อายุ7ขวบน้องกี้อายุ6ขวบเนาะค่ะ
มันติดลงไหนติดข้อเหรอ
คาคอเพิ่น เดี๋ยวกินอีหยังอั่นลงไปซะก่อนลูกบัดห่ามันออกคันบ่ออกจั่งไปหาหมอ
ไปโลดไปเอาออกโลด มันบ่เก็บโดน ไปก็บ่
เพิ่นหยอกกันเพิ่นคิดฮอดกันค่ะ
อืม
ก็โดนๆเทื่อค่ะเพิ่นจั่งมาอยู่เพิ่นก็ช่วงหว่างใดหั้นเพิ่นก็ห่างโดนอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าคันได้มาบัดยามเด้พี่น้องบัดนี้ยาม
นี่ให้อ้ายลูก
เพิ่นมาชวนอ้ายมาเล่นของเรือนน้อยเพิ่นว่า อันนี้ก็บ่มีหยังหลายมากมายเนาะค่ะแค่เอาความน่ารักของเด็กน้อยเอาความเป็นตาซังของเด็กน้อยเนาะค่ะมาให้เบิ่งซื่อๆพู้นเบิ่งเพิ่นหยอกอ้ายเอ้า อันคันได้หยอกกันนี่หยอกแรงแรงเดะนี่สองคนนี่ พู้น ผู้ร้ายแฮ่งได้ยันยาย ยายผู้ร้ายผู้ร้ายหน้าล้างบ่ล่ะนั่นน่ะ
จ้ะ
โอ้ยล้าง <laughs> แปรงฟันบ่มื้อเช้า
แม่
เออแปรงอยู
แม่นบ่เนาะบ่แม่นตัวบ่เนาะ
่ <laughs> เออเออ เออ
เฮ็ดให้อ้ายลูกเฮ็ดให้อ้าย
เออ
เจ้าเรื่อง
เออ เออ
เดี๋ยวไอ้กันเลี้ยงกันนะ
ไปอยู่บ่ไปหย่อนกวนนะแม่อีดอยู่บ่
ไปยังไง
ไปไอ้มือไป
มาถามแม่ถามหาดิ
ลาเข้าไป
ฮะ
ไอ้มือไปลาเข้าไป
เฮ็ดไปหยัง เฮ็ดซอยเป็นอยู่บ่
จะว่าอย่างเขามา
นี่ว่าเขา
เฮ็ดซอยเป็นอยู่บ่ เอาหลีละบัดนี้ เบิ่งจักรยานคู่ใจเพิ่นเพิ่นคันสีแดง <laughs> เพิ่นค่ะคันสีแดง จักรยานคู่ใจเพิ่นบัดคันของไอ้เมอค่ะนี่คันนางไอ้เมอคันสีส้มเนาะ แบบเดียวกันแต่ว่าคนละสี ขี่จักรยานขี่คู่กันพี่น้องยามมื้อแลงไปปั่นจักรยาน ต้องเหนียวต้องเหนียว
สีส้มมันแรงสีแดงมันหลอน
เอออันสีส้มมันแรงสีแดงมันหลอน <laughs> เออคือคักแท้น้อ เอาคือว่าจะมาเล่นฮะ ว่าจะมาเล่นของเฮียน้อย มาพูด เอา <laughs> เอา เมื่อตกแขได้ลูกตกแขได้นั่น อย่าหงายทวนมาพี่เด้ จะตกแค่ยับเข้าไป เอา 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 คนขี้ดื้อ
มาเลย
คนขี้ดื้อ
ผมหวีบ่ล่ะมื้อนี้ผมหวีบ่อีหนู
ยังบ่ทันได้หวี
อีหล่าว่าอะไรหวีผมได้ลูกนี่ แม่นบ่
นี่แหละ
ฮะ
อันนี้แล้ว
ผู้ใดหวีให้ อ๋อ
บอกแม่ตอมบ่ละมาพี่ ฮะ
บอก บอกจะเรียกเสีย
มาไปเตี้ย
บอกยายเตี้ย
ใจเอาเรียก
บอกยายเตี้ยอยู่สหกรณ์น่ะโอ้ย
<laughs> เอาเนาะค่ะไอ้จังใดกะเอาความน่ารักมาให้เบิ่งกันเนาะค่ะพี่น้อง กะบ่มีหยังหลายมากมายจังใดเนาะค่ะกะฝากไว้นำเด้อค่ะช่องอิหล่าบ้านนาแล้วก็ช่องของน้องกี้เนาะค่ะ
โรงพยาบาลเฮาไผบัด
เอาเนาะค่ะจังใดเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะอิหล่าบ้านนากับหลานกะสิฝากพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเอาความน่ารักมาให้เบิ่งเนาะค่ะเด็กน้อยเขามาพ้อกันก็จั่งซี้ล่ะค่ะประมาณนี้เนาะค่ะคันได้ปล่อยให้เล่นนำกันแล้วบ่หนีจากกันค่ะจนว่าค่ำจนว่ามืด
โอ้ดังไหมล่ะบ่แฮนี่
ค่ะเมื่อวานเนาะค่ะแม่เพิ่นก็มานำเอาจะคุ้มกันเมื่อว่าซั่นจังเพิ่นจังกลับเนาะค่ะ
โอ้โห
อีโนลา FC นะลูก
บอก
เอาบ่ <laughs> บ๊ายบายนะลูก
ถ้าสารง่ายเด้อเนาะอันใดอะ
บ๊ายบายเนี่ยบ๊ายบายก่อน FC เบิ่งบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ง่ายอยู่มันบ่จาง
น้องเมอร์ก็สวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีครับเอาจังใดเนาะค่ะอิหล่าบ้านนาก็เอาไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สารขายแล้วติ เอากูแบบบ่